ก็ วันนี้ไม่มีอะไรทำมากมายนะครับ ผมแค่อยากจะพูดว่า <laughs> คือเหตุผลที่มาทำคลิป เผื่อมีใครอยากถามในอนาคตก็ให้มาดูคลิปนี้แทนนะครับ ที่เหตุผลที่มาทำคลิปเนี่ย ที่ชอบพูดแบบวิดีโอเหมือนว่า ขอเงินขอเงินหรืออะไรเงี้ย ขอคนดูอะไรเงี้ยก็ นะ พูดเหมือนลมปากเลย <laughs> ผมไม่มีอะไรมากหรอก คือแค่ทำไปงั้นๆนะครับ คือพูดอะไรก็ไม่คิดหรอก ไม่คิด เป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากมาย นะครับ คือมีเวลาทำก็ทำ แบบทำไปงั้นๆไม่มีตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไร เหมือนกับแค่มาเล่นเกมให้สนุกพอสำหรับผมนะ คือก็อัดคลิปไปด้วย อะไรงี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีคนดูละมั้งนะ ไม่รู้สิ คือก็ตอนที่มาทำคลิปเนี่ย กะทำแต่ตอนเด็กๆแล้ว มัน ชิอะไรนะงะ พอเลยปืนมาแล้ว ก็ หนุกดีนะ คือเห็นคนเขาทำเยอะอะไรเงี้ย ไปเลยแบบ เห็นเขาเป็นไอดอล แล้วก็อยากทำมั่งอะไรเงี้ย ลุงพี พี่เอกอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่ไม่พูดชื่อ ให้ไปดูตรงที่ผมชอบกันนะ แบบไปกดดูกันนะ อาจจะเจอก็ได้ แบบเพียบ คือตอนนั้นผมชอบจริงนะ เห็นเขาทำแล้วอยากทำมั่งอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากมาย แค่มาแค่พูดเท่านี้แหละครับ ขอทุกคนโชคดีกินข้าวฝันดีนะครับ ขอ กำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย